เปแกว่งเองครับ เปแกว่งเองครับ ตอนนี้เปแกว่งเองครับ งานเข้าแล้วมีคนช่วยเลี้ยงลูกแล้วครับ เปของมีโชคครับ มีคนเลี้ยงช่วยแล้วครับ มีคนเลี้ยงช่วยครับ เปแกว่งเองครับ ลูกชายหลับอยู่ครับ น้องมีโชคครับที่เจ็บเจ็บขาครับ เจ็บขาแล้ว ต้องฉี่ด้วยท้องครับ ฉี่ด้วยท้องต้องเจาะจ้องฉี่ครับ มีคนช่วยเลี้ยงแล้วครับ มีคนช่วยเลี้ยงแล้ว มีคนช่วยเลี้ยงแล้วครับ มีคนช่วยเลี้ยงแล้วครับ เปขยับเองได้ครับ เปขยับเองได้ครับ สังเกตดูดีครับ สังเกตดูดีครับ เปไขว่เองได้ครับ ไม่มีเลยครับ ขนาดอยู่นิ่งๆครับ เปเปแกว่งเองครับ เปแกว่งเองครับ งานเข้าแล้วครับ งานเข้าแล้ว มีคนช่วยเลี้ยงลูกแล้วครับ มีคนช่วยเลี้ยงลูกแล้วครับ เปแกว่งเองครับ เปแกว่งเองครับ